ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ หกโมงกับ สิบสาม นาทีนะครับ ก็ค่ำคืนวันนี้นะครับ ค่ำคืนวันนี้เนี่ย เอ่อ เป็นรายการฟุตบอลยุโรปนะครับ เป็น เอ่อ รอบคัดเลือกของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็เมื่อเช้านี้เราก็เอาข้อมูลนะครับมาบอกกันนะ ทั้งหมดมันจะมีอยู่ หก คู่นะครับ หก คู่ แล้วก็ แหม มันเป็นรอบแรกอะนะ จริงๆแล้วรอบแรก เอ่อ แล้วก็ ราคามันก็ไม่นิ่งนะครับ แต่ว่าก็ถ้าจะลงทุนกันก็เบาๆหน่อยครับ เพราะว่าเรายังไม่เห็นฟอร์มทีมใดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมต่อทีมรอง ทีมคุ้นหูไม่คุ้นหูก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ดูจากเรทราคาล้วนๆเลย ไม่มีฟอร์มใดๆ <laughs> นะ เพราะว่ามันเท่ากับเป็นการเปิดฉากฟุตบอลยุโรปแล้วนะครับ ฟุตบอลก็จะเริ่มทยอยลงทำการแข่งขันแล้วนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ใกล้จะได้แชมป์แล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้กับพรุ่งนี้ก็จะรู้แล้วว่าคู่ชิงคือใครนะครับ ทีนี้คู่ที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นฮัมรุนสปาร์ตันนะครับ เจอกับ Fc ลินคอนหรือลินคอนเลดอิมนะครับ ในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะครับ เอาจริงๆนะ เราวิเคราะห์เนี่ย เราวิเคราะห์กันไปตามตัวเลขไปตามหน้างานนะครับ มันไม่เหมือนฟุตบอลลีก ซึ่งมันเห็นผลว่า เฮ้ย ช่วงนี้เล่นดี ช่วงนี้เล่นไม่ดีนะครับ ช่วงนี้ต้องกดดัน ต้องการชัยชนะ ช่วงนี้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ แต่อันเนี้ยเพียวๆเลยตัวเลขเลย เพราะงั้นเนี่ยผมถึงบอกเพื่อนๆว่าเอาแต่ติดปลายนวมพอนะครับ มันยัง มันยังแบบถ้าเป็น เอ่อ เหมือนเราเดินเข้าป่าใหญ่อะ มันไม่รู้ทิศทางเลยนะ มันยังไม่รู้อะไรนะครับ รู้แค่ตัวเลขที่เขายกมา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตัวเลขเหล่านี้จริงหรือเท็จอีกนะครับ อ่ะ แต่เราก็จะว่ากันไปตามการวิเคราะห์ตัวเลขของพวกเรานะครับ คู่นี้ที่ผมเลือกมาเนี่ย เพราะว่าเอา เอาแบบตรงๆเลยนะครับ ก็คือเรทราคาเนี่ยมันปรับลงนะครับ อ่า เรทราคาไม่ปรับลงน้ำอ่ะปรับลงนะครับ แล้วก็ เอ่อ ดูการไหลของ ของ handicap อ่ะ มัน มันมีแนวโน้มจะเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่บ้านของฮัมรุนสปาร์ตันนะครับ เพราะว่าเตะที่สนามกลางนะครับ เราไปดูราคาเมื่อเช้าสิ เมื่อเช้าที่เราคุยกันอ่ะ <coughs> ไอ้เจ้าฮัมรุนสปาร์ตันเนี่ย ต่อครึ่งควบลูกลบห้าใช่ไหม อ่าลบสิบอ่ะลบสิบก็ได้ลบสิบ ตามเอาเอาตามมาตรฐานนี้ใช่ไหมอ่ะ ลบสิบนะครับลบสิบ เขากดน้ำไอ้ เอฟ ซี ลินคอนยุ่ยเลยเห็นไหม แทนที่จะเป็นเก้าดันเป็นแปดหนึ่งที่เราคุยกันไปเมื่อเช้านะครับแล้วก็มีราคา ฮัมรุนสปาร์ตันต่อครึ่งลูก ได้น้อยๆหกแปดอย่างนี้นะครับ แต่นะครับ พอมาราคาช่วงค่ำเหมือนเพื่อนๆจากน้ำนะครับ ที่เคยกดลินอ่าลินคอนนะครับ แบบโอ้โหแปลกใจใช่ไหม พอมาช่วงค่ำคนละเรื่องเลยนะครับ กลายเป็นอยู่ๆไอ้ฮัมรุนสปาร์ตันเนี่ยต่อครึ่งควบลูกบวกสิบไปเลย <laughs> แล้วน้ำจากที่เคยกด เอฟ ซี ลินคอนเนี่ยเอาไปแดงๆเลยทอนบาทหนึ่งด้วยได้เต็มด้วยนะครับจากแปดหนึ่งเลยนะ แล้วก็ราคาครึ่งลูกไม่เอาละเอาไปเลยลูกหนึ่ง อ่าจะลองเอาไปเลยลูกหนึ่ง แต่ได้น้ำแค่หกแปดนะครับเพราะงั้น ผมมองถึง step การไหลของ handicap อะผมมองว่า เอ่อ ไอฮัมรุนน่าจะน่าน่าจะมีลุ้นนะครับน่าจะมีลุ้นแล้วก็ เอ่อเพื่อนๆดูว่า ราคาของตรงเนี้ยมันยังยังไม่เปลี่ยนนะเพียงแต่มันสลับขึ้นลงเฉยๆนะครับเห็นไหมสองลูกเจ็ดหกอันนี้เจ็ดเจ็ด สองครึ่งควบสามลบเก้าเจ็ดอันนี้ลบเก้าเก้านะครับไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงนะสูงต่ำ เอ่อแล้วก็ <coughs> การต่อ handicap ในครึ่งแรกเนี่ยก็ก็ลดลงครับจากปแปดสองเหลือปเจ็ดแปดนะครับ นะสูงแรกเนี่ยก็ลดลงจากลูกเจ็ดเก้าเหลือลูกเจ็ดสี่นะครับก็คือมัน เป็นไปทั้งระบบเป็นฟันเฟืองตามกันไปนะครับ ทีนี้ ถ้ามาดูในเรื่องของ fixed odds นะครับ fixed odds เนี่ยดีกว่าเมื่อเช้า ขยับขึ้นมาครับทั้งของฮัมลุนเนี่ยจาก หนึ่งจุดหกเจ็ด เหลือ หนึ่งจุดหกสอง ละ แล้วก็ ของ เอฟ ซี ลินคอนเนี่ยจาก สี่จุดห้า กลายเป็น สี่จุดเจ็ดห้า หน้าเสมอยังคงที่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับ ถามว่าด้วย rate ราคาแบบนี้นะครับด้วย rate ราคาแบบเนี้ย มันปริ่มปริ่มที่จะกินครึ่งควบลูกแต่ถามว่าถ้าเป็นราคาครึ่งลูก ผมว่ากินเลย นะถ้าราคานี้นะเนี่ยตัวเลขตัวเนี้ย นะครับซึ่ง มันยังมีครึ่งควบลูกเจ็ดหกอยู่นะครับผมมองว่าคู่นี้ ก็ มีโอกาสเฉือนชนะนะครับเพราะเขา กดน้ำเหลือเจ็ดหกแล้วนะครับกดน้ำเหลือเจ็ดหกแล้ว แล้วก็มีราคาหนึ่งลูกมาแล้วนะครับก็ เม็ดสองคิดว่าต้องไปลุ้นเอาแต่ว่าเม็ดหนึ่งในการเฉือนเนี่ยผมคิดว่าฮัมรูสปาตันจะเฉือนได้นะครับ ดูจาก handicap แล้วก็ fixed odds การไหลนะ ทีนี้ ถ้าเราไปดูถึง correct score correct score นี่กวาดทั้งตลาดเลยครับดูครับ เจ็ดเนี่ยกวาดมาเลยครับสกอร์หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สองหนึ่งหรือแม้กระทั่งสกอร์หนึ่งหนึ่งครับ อ่าหรือแม้กระทั่งสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ครับ แต่ว่าผมมองว่า ไอฮัมรุนเนี่ยรู้สึกจะมาจากมาลดิฟหรือเปล่ามาลดิฟหรือยิบรอนต้าวะ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้จำมา เพราะว่ามันเป็นตัวย่อแล้วก็คิดว่ามัน ไม่น่าจะมีส่วนอะไรมากมายนะครับสำหรับ เอ่อ เหมือนเชื้อชาติอะไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันมันอยู่ที่ฝีมือในสนามนะครับเออ แล้วก็มันเป็นทีมที่ไม่ได้ไม่ได้ต่างชั้นกันมากนะครับสูสีนะ อีกตัวหนึ่งที่เรามักจะนำมาวิเคราะห์กันก็คือใน Double Chance แล้วก็การเสียประตูไม่เสียประตู ซึ่ง เอฟ ซี ลินคอนวันนี้มีโอกาสโดนเพราะว่า rate ที่พวกเขาจะเสียประตูเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เองนะครับ ซึ่งก็ไปลงคาถาเราที่ หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็โอกาสที่ จะเดินหล่อๆสวยๆแบบไม่เสียประตูเนี่ยยังถือว่าไม่สูงมาก แต่ก็ เมื่อนำมา รวมกับเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยผมก็มองว่ามีโอกาสที่ เอฟ ซี ลินคอนจะโดนนะครับ อ่าแล้วก็ทาง Double Chance เนี่ยตัวนี้ก็สูงด้วยนะครับ บวกกับจำนวนรวมของประตูนะครับ ก็ยังอยู่ที่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้มาอันดับที่สามใช่ไหม อันนี้อันดับหนึ่ง อันนี้อันดับสอง อันนี้อันดับสาม นี่อันดับสี่นะครับ อืม ณ ข้อมูลตรงนี้ผมก็บอกแล้ว มันบอกได้แค่นี้นะครับ ในเรื่องของเรทราคา ส่วนฟอร์ม ฟอร์มอะไรทั้งหลายมันไม่มีนะครับ มันไม่มีนะ ไอในลีกอะเอามาเทียบมันก็ไม่ได้ เพราะอันนี้มันคนละเรื่องกันแล้วนะครับ มันคนละเรื่องกันแล้ว เพราะงั้นเนี่ย ผมมองว่าถ้าดูจากการไหลของราคานะครับ ถ้าดูจากการไหลของราคายังเชื่อว่า ฮัมรุนสปาร์ตันน่าจะเฉือนเอาชนะ เอฟ ซี ลินคอนไปได้นะครับ ดูจากตัวเลขนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าท่านไหนคิดว่า เฮ้ยนะ มันยังไม่น่าลงทุน อ่ะ ก็ข้ามได้ อันนี้คือคุณเริ่มคิดเป็นแล้วนะครับ อันไหนเสี่ยง มันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเสี่ยงมากข้ามนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงทุนทุกวันนี่นา ใช่ไหม เพียงแต่ว่าหน้าที่ของผมมีหน้าที่ต้องวิเคราะห์วิจารณ์ทุกวันนะครับ แล้วก็ เลือกเอา คู่ที่มองในเรื่องของเรทราคา fixed odds handicap นะครับ แล้วก็พวก ราคาพู ในคู่นั้นแหละนะ ราคาพูตัวอื่นๆเนี่ยเอามา นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจนะครับ แต่ว่าแนวโน้มคู่นี้ <coughs> โมเมนตัมมันไปทางฮัมรุนสปาร์ตันนะครับ ผมเลือกฮัมรุนสปาร์ตันนะครับ ขอต่อที่ครึ่งควบลูก เจ็ดหก นะครับ ขอเลือกฮัมรุนสปาร์ตันครึ่งควบลูก เจ็ดหก นะครับ ส่วน เอ่อคู่อื่นเหรอเดี๋ยวดูให้นะครับเพราะว่า บทวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้มันมันสามารถไปได้หลายคู่นะแต่ว่าคู่ที่ผมเลือกเนี่ย ดูแล้วเข้าตาผมอะผมเลือกฮัมรุนสปาร์ตันนะครับ อ่ะประมาณนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับ ผ่านทางการรับทัศนะนะครับนะก็สามารถแอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ดี เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ